หมอกค่ะวันนี้มีหมอก โอ้ หมอกก้อนนั้นเนาะลอยเป็นควันเอื่อยๆนั่นคือหมอกนะคะ งามมาก ถ้ามีกล้องอีกตัวหนึ่ง เราจะได้ภาพวิวที่สวยมาก วัวลงแล้วนะคะ เอาวัวมา ผูก วันนี้ที่โคกประดู่มีหมอกคลุม ปุบปุยเลย สวย สวยต้องดู โดยกวนหลายๆบนนี้ ลอยเป็นควันเอื่อยๆนั่นคือหมอกนะคะ นั่นเป็นก้อนหมอกนะคะไม่ใช่ก้อนเมฆ ลอย ที่อเมริกาก็ส่งของกันไป ที่คน จะซูมให้ดู สวย สวยต้องดู โดยกวนหลายๆบนนี้ ถ้าอยู่บ้านรับรองนอนต้อใน นอนต้อก็ขี้กรานแล้ว ทะเลหมอกลมมันพัดพาไปทางทิศใต้ นั่นเป็นหมอกก้อนใหญ่เลยค่ะ ถ้าอยู่บ้านรับรองนอนต้อใน นอนต้อก็ขี้กรานแล้วบรรยากาศท้องทุ่ง ท่ามกลางหมอกสวยๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ อาคารสีสันฉูดฉาดสดใส รั้วก็สี บรรยากาศฟ้าหลังฝน พาเพื่อไปกับรม ฝนซาให้เราก็ลงเดิน เป้าหมายคือบ้านน้องสาว โอ้ หมอกก่อนนั่นเนาะบรรยากาศท้องทุ่ง ท่ามกลางหมอกสวยๆนะคะ ทำหน้าที่เอลิเกเตอร์กันไป <laughs> หมอกค่ะวันนี้มีหมอก สวยๆสลับกัน สวัสดีดวงตาหนึ่งดวงที่อยู่เป็นเพื่อนทุกวันจิราพรแน่เดี๋ยวแวะซื้อขนม จิบกาแฟกันค่ะ วันนี้บรรยากาศสวยมาก แต่เสี่ยงนะคะเสี่ยงเดี๋ยวแวะซื้อขนม จิบกาแฟกันค่ะ วันนี้บรรยากาศสวยมาก แต่เสี่ยงนะคะเสี่ยง วัวลงแล้วนะคะ เอาวัวมา ผูก เลย วันนี้หมอกสวยนะ ข้างหน้าเนี่ย หมอกก้อน อาคารสีสันฉูดฉาดสดใส รั้วก็สี อาคารสีสันฉูดฉาดสดใส รั้วก็สี ไปอยู่บ้านแบบหลงนอนต้อใน นอนต้อก็ขี้กลานแล้ว หมอกค่ะวันนี้มีหมอก งามมาก ถ้ามีกล้องอีกตัวหนึ่ง เราจะได้ภาพวิวที่สวยมากเลย วันนี้หมอกสวยนะ ข้างหน้าเนี่ย หมอกก้อน โอ้ หมอกก้อนนั้นเนาะ เดี๋ยวแวะซื้อขนม จิบกาแฟกันค่ะ วันนี้บรรยากาศสวยมาก แต่เสี่ยงนะคะ เสี่ยง นั่นเป็นก้อนหมอกนะคะ ไม่ใช่ก้อนเมฆ ลอย ฝนซาให้เราก็ลงเดิน เป้าหมายคือบ้านน้องสาว 8 9 10 ทะเลหมอกสวยงามมาก ถ้ามีกล้องอีกตัวหนึ่ง เราจะได้ภาพวิวที่สวยมาก แต่แวะซื้อขนม จิบกาแฟกันค่ะ วันนี้บรรยากาศสวยมาก แต่เสี่ยงนะคะ เสี่ยง 1 2 3 4 5 6 7 สวย สวยต้องดู อะโดยกวนหลายๆบนนี้ ทะเลหมอก ทะเลหมอกค่ะ เลย วันนี้หมอกสวยเนอะ ข้างหน้าเนี่ย หมอกก้อนครีเอเตอร์ดิจิตอล ว่ากันไป ไปอยู่บ้านรับรองนอนต่อใน นอนต่อก็ขี้กลานแล้ว ฝนซาให้เราก็ลงเดิน เป้าหมายคือบ้านน้องสาว นั่นเป็นก้อนหมอกนะคะ ไม่ใช่ก้อนเมฆ ลอย ทะเลหมอก ทะเลหมอกค่ะ 8 9 10 ทะเลหมอกสวยงามมาก ถ้ามีกล้องอีกตัวหนึ่ง เราจะได้ภาพวิวที่สวยมาก งามมาก ถ้ามีกล้องอีกตัวหนึ่ง เราจะได้ภาพวิวที่สวยมาก งามมาก ถ้ามีกล้องอีกตัวหนึ่ง เราจะได้ภาพวิวที่สวยมาก ว่าฝนจะลงมาอีกไหม เมื่อกี้แวบๆมาสามดวงตา หมอกค่ะ วันนี้มีหมอก 8 9 10 ทะเลหมอกสวย ว่าฝนจะลงมาอีกไหม เมื่อกี้แวบๆมาสามดวงตา เดี๋ยวแวะซื้อขนม จิบกาแฟกันค่ะ วันนี้บรรยากาศสวยมาก แต่เสี่ยงนะคะ เสี่ยง